สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะและสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะมาบำรุงต้นไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าพืชผักชนิดต่างๆนะคะคุณผู้ชมวันนี้แม่วีจะมาบำรุงคุณนายตื่นสายนะคะพร้อมขับไล่มดแมลงนะคะคุณผู้ชมด้วยสิ่งนี้เลยค่ะอันนี้เขาจะเป็นเปลือกไข่ค่ะคุณผู้ชมเปลือกไข่นี่คะคุณผู้ชมนะคะอย่าทิ้งนะคะนำไปบำรุงต้นไม้ของเรานะคะแล้วก็ขับไล่มดไล่แมลงเพลี้ยต่างๆได้เลยนะคะคุณผู้ชมแม่วีจะนำเปลือกไข่ไปบำรุงแบบไหนวิธีไหนนะคะ ตามแม่วีไปทำเลยค่ะคุณผู้ชม
สำหรับคุณนายตื่นสายหรือว่าแพรเซี่ยงไฮ้ของแม่วีนะคะ ที่จะมีพวกมดแมลงพวกเพลี้ยต่างๆนะคะจะไม่สวยงามนะคะจะเหลืองโทรมแบบนี้นะคะคุณผู้ชม และคุณนายตื่นสายของแม่วีก็จะไม่สวยงามนะคะ จะไม่ออกดอกไม่สวยงามนะคะเมื่อมีมดแมลงนะคะ มดก็จะเป็นตัวการนะคะทำให้เกิด เพลี้ยนะคะเพลี้ยก็จะมารบกวน ต้นไม้ของเรานะคะทำให้ต้นไม้ของเราไม่เจริญเติบโตนะคะไม่ออกดอกไม่สวยงามนะคะก็จะมีใบเหลืองๆนะคะลำต้นไม่แข็งแรงนะคะจะไม่ออกดอกให้เราชื่นชมนะคะคุณผู้ชม และสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะมาบำรุงใช้สูตรนี้นะคะ เพื่อไล่มดไล่แมลงพร้อมบำรุงนะคะต้นไม้ของเรานะคะ ไม่เฉพาะแต่คุณนายตื่นสายนะคะสำหรับต้นพืชผักสวนครัวก็ได้เช่นกันนะคะคุณผู้ชมฉีดพ่นบำรุงไปเลยนะคะแล้วก็ไล่ศัตรูพืชครบในสูตรเดียวกันเลยนะคะแม่วีจะใช้เป็นสูตรนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะกำจัดศัตรูพืชแล้วก็บำรุงด้วยนะคะคุณผู้ชม สำหรับอุปกรณ์ที่แม่วีจะบำรุงนะคะต้นไม้นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นเปลือกไข่นะคะคุณผู้ชมเปลือกไข่นี่ก็จะมีแคลเซียมโปรตีนนะคะวิตามินแล้วก็ธาตุเหล็กนะคะคุณผู้ชมซึ่งจะเป็นที่ต้องการของต้นไม้มากเลยนะคะเป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะที่ต้นไม้ของเราต้องการนะคะคุณผู้ชมบำรุงค่ะเร่งดอกเร่งผลนะคะเร่งการแตกรากได้เป็นอย่างดีนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะและยังจะมีสารกำมะถันนะคะช่วยไล่มดไล่แมลงหนอนเพลี้ยนะคะป้องกันศัตรูพืชต่างๆได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมมดนะคะก็จะเป็นตัวการนะคะทำให้เกิดเพลี้ยนะคะ เมื่อเกิดเพลี้ยแล้วนะคะคุณผู้ชม ต้นไม้ของเรานะคะจะเหลืองโทรมนะคะไม่สวยเลยค่ะต้นไม้จะไม่เจริญเติบโตนะคะดอกไม้ก็จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะ เปลือกไข่ของเรานะคะจะช่วยได้นะคะคุณผู้ชม ทอดไข่กินไข่แล้วกินไข่ทอดแล้วนะคะ อย่าทิ้งเปลือกไข่นะคะคุณผู้ชมนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะแม่วีก็จะนำเปลือกไข่นะคะ นำไปคั่วก่อนนะคะคั่วให้เปลือกกรอบเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า จากนั้นแม่วีก็จะนำเปลือกไข่นะคะคุณผู้ชมมาคั่วนะคะคุณผู้ชมนี่จ้า คั่วให้ดำเลยนะคะเพราะว่านะคะ ถ้าเรามาคั่วนะคะ สารกำมะถันนะคะที่อยู่ในเปลือกไข่นะคะก็จะออกมานะคะซึ่งจะสามารถช่วยขับไล่มดแมลงเพลี้ยต่างๆได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ คุณผู้ชมใช้ไฟอ่อนๆหน่อยนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะคุณผู้ชม เราคั่วจนให้เปลือกไข่ดำเลยนะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมกลิ่นของเปลือกไข่นะคะซึ่งพวกศัตรูพืชนะคะมดแมลงนะคะจะไม่ชอบเลยนะคะเพราะว่าจะมีกลิ่นเหม็นนะคะกลิ่นเหม็นไม่ไหม้นะคะคุณผู้ชม เมื่อเราคั่วไหม้แบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมดำๆแบบนี้แล้วนะคะให้คุณผู้ชมปิดแก๊สเลยนะคะและหลังจากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมตั้งทิ้งไว้ให้รอให้ ไข่ของเรานะคะ เย็นลงสักหน่อยนะคะแล้วเราจะนำไปตำหรือไปปั่นก็ได้นะคะคุณผู้ชมและเมื่อเปลือกไข่ของเราเย็นแล้วนะคะคุณผู้ชมแม่หวีก็จะนำมาปั่นนะคะนี่เลยค่ะนำมาปั่น ให้ละเอียดเลยนะคะให้คุณผู้ชมนะคะใส่น้ำเติมน้ำไป ประมาณนิดนึงนะคะเพื่อที่เราจะได้นะคะ ปั่นได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ และหลังจากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะนำที่แม่วีปั่นไว้แบบนี้นะคะคุณผู้ชมเทใส่ภาชนะเลยค่ะ เราก็เอาน้ำเติมนะคะเพื่อล้างออกสักนิดนึงนะคะ ก็นี่ค่ะ เราก็นำนะคะมาเติม อันนี้จะเป็นเหยือก1ลิตรนะคะเหยือกที่แม่วีใช้นะคะ ใส่น้ำไปเลยค่ะ1ลิตรนะคะแล้วก็นะคะ ให้คุณผู้ชมนะคะนำไปตั้งไว้ ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ1ชั่วโมงนะคะคุณผู้ชม จากนั้นนะคะ เราค่อยกลับมาทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะคุณผู้ชม และนี่เลยค่ะคุณผู้ชมที่แม่วีตั้งไว้1ชั่วโมงนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมจากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะนำมากรองเอาแต่น้ำเลยค่ะ และสำหรับเศษเปลือกไข่นะคะคุณผู้ชมสามารถนำไปโรยนะคะรอบๆต้นไม้พืชผักได้เลยนะคะเป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะไล่มดไล่แมลงค่ะคุณผู้ชม หลังจากนั้นนะคะแม่วีก็จะนำมาใส่นะคะในขวด ที่อาจจะเป็นฟอกกี้นะคะอันนี้ก็เป็นฟอกกี้ส่วนตัวของแม่วีเลยค่ะใส่ขวดพลาสติกแบบนี้นะคะและแม่วีก็จะนำนะคะปุ๋ยของเรานะคะใส่ไปเลยค่ะคุณผู้ชม จากนั้นนะคะเราก็นำไปฉีดพ่นบำรุงนะคะแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายหรือว่าพืชผักชนิดอื่นได้เลยนะคะไล่มดไล่แมลงไล่เพลี้ยนะคะบำรุงต้นไม้ของเรานะคะให้โตเร็วแข็งแรงนะคะนี่ค่ะศัตรูพืชก็จะหนีไปเลยนะคะคุณผู้ชมเมื่อใช้สูตรนี้นะคะ แม่วีก็จะใช้สูตรนี้นะคะคุณผู้ชมฉีดพ่นไปเลยค่ะเปลือกไข่ของเรานะคะนอกจากจะบำรุงให้ต้นไม้แข็งแรงแล้วนะคะยังไล่มดไล่แมลงนะคะ มดแมลงต่างๆนะคะพวกเพลี้ยศัตรูพืชต่างๆนะคะก็จะได้หนีกระเจิงไปด้วยสูตรเปลือกไข่ของเราเลยนะคะคุณผู้ชมฉีดพ่นเลยค่ะอาทิตย์ละ1 ครั้งนะคะบำรุงเลยค่ะดอกของเราก็จะได้สวยๆงามๆนะคะไม่มีเพลี้ยไม่มีมดแมลงมารบกวนนะคะคุณผู้ชมด้วยสูตรนี้เลยค่ะ และสำหรับพืชผักสวนครัวนะคะคุณผู้ชมที่มีมดแมลงนะคะศัตรูพืชนะคะที่มารบกวนพืชผักของคุณผู้ชมนะคะจะทำให้ผักของเรานะคะไม่โตนะคะคุณผู้ชมใช้สูตรนี้ค่ะฉีดพ่นเลยค่ะ พืชผักสวนครัวนะคะไม้ดอกไม้ประดับก็ได้เช่นกันนะคะบำรุงแล้วก็ กำจัดศัตรูพืชด้วยสูตรนี้เลยค่ะคุณผู้ชมฉีดพ่นเลยค่ะ ต้นพริกนะคะคุณผู้ชมเหลืองๆแบบนี้นะคะฉีดพ่นเลยค่ะคุณผู้ชมบำรุงด้วยสูตรนี้เลยค่ะฉีดพ่นลงข้างล่างก็ได้นะคะ เพลี้ยนะคะนี่ค่ะเหลืองๆแบบนี้นะคะโอ้เจอแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ เจอเพลี้ยนะคะขาวๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะเรานะคะใช้สูตรนี้ฉีดพ่นเลยค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะสังเกตนะคะ ต้นพริกของเรานะคะ จะ สีเหลืองๆแบบนี้นะคะเราฉีดพ่นเลยค่ะ สำหรับต้นพริกเขียวๆนะคะคุณผู้ชมฉีดพ่นได้เลยค่ะ มดแมลงนะคะจะไม่มารบกวนค่ะ จะทำให้ติดดอกออกผลเร็วค่ะคุณผู้ชม
ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับเปลือกไข่ของเรานะคะนอกจากจะบำรุงต้นไม้ของเราให้แข็งแรงโตเร็วแล้วนะคะยังช่วยขับไล่มดแมลงเพลี้ยต่างๆได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมสำหรับเปลือกไข่สูตรนี้นะคะคุณผู้ชมก็ลองนำไปบำรุงต้นไม้ได้เลยนะคะคุณผู้ชมนะคะต้นไม้ของเราก็จะได้สวยๆงามๆนะคะโตเร็วด้วยค่ะคุณผู้ชม ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ